เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นไงนั่นไง มาแล้วมาแล้ว โอ้ไอติมหล่นลงมาจากฟ้าเต็มเลยอะ เฮ้ย ฮะ ฮะเฮ้ย เราหลงมาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ อุ๊ยอุ๊ยวันนี้ เนซึโกะกับสไปเดอร์แมนมาทำอะไรกันที่นี่คะสไปเดอร์แมนบินได้ไหมเนี่ย บินได้ไหมมีปีกเลยอะ และเนซึโกะเอาดาบมาไหมคะเอาไม่มีดาบเหรอ <laughs> แม่ไม่รู้เนซึโกะไม่มีดาบอ๋อเหรอแล้วเนซึโกะมีอาวุธอะไรอะ ตอนนี้เราหลงมาตรงไหนก็ไม่รู้เราต้องมีอาวุธกันบ้างแล้วนะเนี่ยเฮ้ยป๊าป๊าธัญญา ฟังสิฟังสิ ได้ยินเสียงไหม เฮ้ย เฮ้ย เหมือนมันต้องมีสัตว์ร้ายอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าวะ อุ้ย จักจั่นแม่ได้ยินอยู่แล้วแม่รู้ รู้เฮ้ยอย่าเสียงดังสิ ไอ้ตอนนี้แม่ได้ยินเสียงมันเหมือนเสียงสัตว์กำลังคำรามอ่ะ อุ้ยแล้วต้นไม้แถวนี้มันเหมือนต้นไม้ ดึกดำบรรพ์อะไรยังไงก็ไม่รู้เนี่ย รู้แล้วมันบรรยากาศมันเก่าๆไม่น่าไว้ใจแล้วล่ะป๊าป๊าเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นไงนั่นไง มาแล้วมาแล้วเร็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 วหนีกันเร็วเร็ว เร็ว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 โอ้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 นี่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  แอบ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 ไดโนเสาร์หลังต้นไม้กันแอบไดโนเสาร์หลังต้นไม้ อุ้ยแม่นี่ก็หัวเราะเสียงดังแอบก่อนแอบก่อน เดี๋ยวเฮ้ยทุกคนทุกคนเงียบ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 ฟังระวังนะลูกเดี๋ยวมันจะมีสัตว์ร้ายอะไรเข้ามาอีกฟังเสียงนะว่ามันมาทางไหนเราจะได้หลบได้ทันไง
Okay.
เงียบเงียบ โอ้ยโอ้ป๊าป๊านี่เขากำลังฟังเสียงสัตว์ร้ายกัน นี่ นู่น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 ไงหมามามาแล้ว
เฮ้ย มันเสานี่หว่าโอ้มันสูงมากเลย ไปเร็ว
วิป๊าป๊านี่เราหลงอยู่ในป่าไดโนเสาร์แล้วละเนี่ยอย่างเงี้ยไดโนเสาร์เยอะแยะขนาดเนี้ยโอ้ทำไงดีอะ แต่แม่เคยได้ยินมานะว่าป่าเนี้ยมันจะมีม้าทองคำอยู่ตัวหนึ่ง โอ้ ม้าทองคำตัวเนี้ยมันจะทำให้เรา ขอได้สองอย่างอะไรก็ได้ที่เราต้องการเลยอย่างนั้นเดี๋ยวเราขอม้าทองคำกลับบ้านกันเถอะถ้าไม่งั้นนะเราหลงมันอยู่อย่างเงี้ยเราต้องตายแน่ๆเลยอะไดโนเสาร์จะเหยียบเรากินเราแน่เลย เราตามหาม้าทองคำเพื่อกลับบ้านดีกว่าเนอะไม่งั้นเราวิ่งวิ่งวิ่งอยู่นี่ตาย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 หาม้าทองคำกันไปทางไหนดีเอาซ้ายขวาหน้าหลัง
Okay.
ไปทางนู้นไปทางนู้นกันระวังตัวด้วยนะลูกที่นี่มันมีไดโนเสาร์เยอะมากเลย อุ้ยจริงๆนี่ไงป๊าป๊าต้นนี้มันเป็นต้นไม้ดึกดำบรรพ์มันแหลมด้วยนะ อุ้ยมีหนามพวกเฟิร์นพวกกรงสนเนี่ยเป็นตระกูลดึกดำบรรพ์หมดเลยอันนี้ที่แม่รู้นะไปหาข้อมูลเพิ่มอีกที <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเรากำลังจะหาม้าทองคำกันอย่าเพิ่งลืมสิ ไปหาม้าทองคำไป แล้วม้าทองคำมันจะอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เรามาทางซ้ายก็ไม่เจอ ลองไปทางขวาดูบ้างไหมไป อะไรตุ๊กแกเฮ้ย โอ้โหธัญญานอกจากป่านี่มันจะมีไดโนเสาร์แล้วยังจะมีตุ๊กแกอีกอ่ะ อุ้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้วม้าสีทองม้าทองคำอ่ะ นี่ ค่อยๆนะค่อยๆนะอย่าเสียงดังนะเดี๋ยวม้าจะตื่นลูกเดี๋ยวมันจะตกใจ นี่เราเจอแล้วคุณม้าทองคำ
พวกเจ้ามาหาเรา พวกเจ้าต้องการอะไรล่ะ เรามีพรให้เจ้าสองข้อ
เราหลงป่าอยู่อะตอนเนี้ย เราอยากกลับบ้านอะ ไดโนเสาร์ก็เต็มไปหมดเลยเราวิ่งหนีจนเหนื่อยแล้วหิวไปหมดแล้วเนี่ย
ส่วนอีกข้อหนึ่งขอเป็นฝนไอติมนะคะ
ได้เลย พวกเจ้าจะได้ในสิ่งที่เจ้าต้องการ เพราะว่าพวกเจ้าเก่งมากที่หาเราเจอ
โอ้ โหไอติมหล่นลงมาจากฟ้าเต็มเลยอะเฮ้ยโหโหป๊าป๊าธัญญาไอติมเต็มเลย อุ้ย อุ้ยเรากลับบ้านมาได้แล้วอุ้ยแถมไม่ไอติมกันด้วย โอ้
เอ้า รองเท้าน้องภพ
อ้าวรองเท้าน้องภพสงสัยจะหลงยุคอยู่ในป่าดึกดำบรรพ์น่ะนะ <laughs> กลับ มาลืมเอารองเท้ามาด้วยโอ้โหนี่แต่ยังไงวันนี้โชคดีนะได้กลับบ้านแถมไอติมมาด้วยโอ้ เย่ เย่ไม่เสียแรงนะที่เราอุตส่าห์ไปเสี่ยงตายในป่าไดโนเสาร์เนี่ยอร่อยไหมครับ <laughs> กินไอติมดีกว่านู้นสั่งเท้ามาแล้ว